วันที่ 16 วันศุกร์วันจันทร์บ่ วันจันทร์ที่ 16 ก็จะมีการบวชอีก 6 องค์เนาะ 6 ลูก พวกนั้นเตรียมตัวไว้ดีๆเด้อ <laughs> สูพากันมั่นใจแล้วบอกว่าอาจารย์ สูลงให้อาจารย์ <laughs> สูเลือกชัดเจนดีหรือยัง มาขออยู่นำอาจารย์มาขอปฏิบัติกับอาจารย์ มาขอพึ่งบารมีอาจารย์ จำคำเจ้าของให้ดีๆเด้อ มาเฮ็ดตามอาจารย์เด้อเพราะว่ามาขอพึ่งพา บ่แม่นเฮ็ดไปตามใจเจ้าของ และวันที่ 16 อยู่ฮอดนี่แหละ ก็เป็นมื้อบวชประมาณ บ่ายโมงนี่แหละ บวชเข้ามาแล้วก็ศึกษาพระวินัยคือว่า ส่วนมากก็คือเฮาได้ยินได้ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์หลายๆที่หลายๆองค์ อ่านจากหนังสือมั่ง แล้วก็สรุป ข้าม การเดินทางของเจ้าของเอง เข้าใจบ่คำว่าสรุปข้ามการเดินทางมีแต่สิเอามรรคผลนิพพานมีแต่สิเอาฤทธิ์เอาเดชเอาหูทิพย์เอาตาทิพย์ เอาคนนิยมชมชอบเอาคนมาศรัทธาเจ้าของ เอาเอียงที่เลิศ จากอะไร ระหว่างการเดินทางมีพระวินัย มีตรงที่เดินทางเฮา ส่วนมากมันสิไปสรุปเอายอด พวกฆราวาสทั้งหลายที่รู้ธรรมเห็นธรรมที่เข้าใจบ่แม่นเห็น เรียกว่า รู้ธรรมจำธรรม จำเอายอดมันมา แต่ว่าบ่เห็น เหตุมัน จำเอายอดมันมาเว้า แบบนั้นแบบนี้ แม้กระทั่งการตำหนิติเตือนหมู่ภิกษุสงฆ์ก็เหมือนกัน ฆราวาสทั้งหลาย ก็จับเอาแตะมองมันผิด แต่ว่าล่ะ จะผิดจริงบ่ผิดจริงไม่รู้แต่กูตำหนิเพราะกูจำได้องค์นั้นว่าองค์นี้ว่าพระวินัยว่าแต่ว่าตัวเองไม่รู้ฐานะในตัวเองสิ่งที่ควรและไม่ควรไม่รู้ตรงนี้ บ่รู้จักฐานะ ภิกษุกับภิกษุต่างหากแม้นสิพรรษาหน่อยหรือหลายสามารถตำหนิติเตือนเพื่อต่อหรือแก้ไขกันได้ไม่ใช่อารมณ์ และ หรือสิ่งที่ควรคำนึงที่คนหลายๆมองข้ามระหว่างการเดินทาง มันบ่มีผู้ใดบรรลุมาบวชดอก ก็มาจาก ความศรัทธาอันเกิดจากการได้ยินได้ฟัง แต่ว่าในศรัทธานั้น ต้องประกอบไปด้วย ความรู้ความเห็นความจริงและระหว่างการเดินทาง เราต้องปฏิบัติตามพระวินัยปฏิบัติตามข้อวัตรปฏิบัติณสถานที่นั้นๆเพิ่นก็บ่หนีจากพระวินัยดอก ข้อวัตรปฏิบัติณสถานที่นั้นๆ แล้วก็บ่แม่นว่ามาปฏิบัติตามใจตัวเองลืมคำว่ามาขอพึ่งพระอาจารย์ขอบารมีอาจารย์ ขออยู่นำขอปฏิบัติตาม แต่ว่าหลายๆอย่างที่ไปเห็นแล้วไปทะเลาะกันเองลืมคำเว้าแสดงว่าไม่ได้ปฏิบัติตามอาจารย์ ไปปฏิบัติตามอารมณ์ตัวเองเข้าใจป่ะ คุณไปทะเลาะถกเถียงกันอยู่หม่องอื่นอยากเอาชนะกันด้วยนั่นน่ะ และ เอาความเห็น แก่ตัวของใครของมันออกมาสู่กัน มันลืมหรอบอกว่ามาขออยู่นำอาจารย์ขอพึ่งพาบารมีอาจารย์ แต่ว่าบ่แม่น ทำตามอารมณ์ตัวเองคือเก่า เราต้องว่าหลายๆอย่างฟังแล้วก็น้อมเข้ามาใส่เจ้าของตลอดตัว บ่แม่นฟังแล้วไปน้อมใส่ผู้อื่นเด้ ฟังแล้วอาจารย์ว่าผู้นี้เฮ็ดบ่ถูกผู้นั้นเฮ็ดบ่ถูก ไปทั้งกันเทบาลนี่มันบ่แม่นแบบนั้น ฟังแล้วน้อมเข้ามาสู่ตัวเอง และที่อันนึงก็คือ การกระทำและคำพูด ของบุคคลผู้อื่นจะทำอะไรเราไม่ได้เลย หากเราควบคุมความคิดของตัวเองได้ เนี่ยฟังดีๆโลดการกระทำและคำพูดของบุคคลผู้อื่นจะทำอะไรเราไม่ได้เลย หากเราควบคุมความคิดของตัวเราได้ นี่สำคัญมาก บ่ล่ะ และ ฉะนั้นจึงบอกว่า ให้จำคำบอกเจ้าของ ว่ามาพึ่งพาเพิ่นแบบใด เพิ่นก็แนะนำให้นั่นแหละเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ก็ว่าไปอย่าไปเฮ็ดตามใจตัวเอง ทีนี้สำหรับบุคคลที่คิดว่า อย่าลืมเด้คำว่าคิดว่า กับโดยธรรมชาติที่มันเป็นเองมันคนละอย่างเด้ คิดว่าตัวเองปฏิบัติดีแล้ว แต่ไปตำหนิติเตียนบุคคลผู้อื่น ซึ่งมันบ่ทันได้แม่นเรื่องอิหยังที่เป็นเรื่องหนักหนา นะเล็กๆน้อยๆก็ไปตำหนิเขาตำนั่นนี่เหมือนพระไม้กวาด พระไม้กวาด แต่ของกวาดอยู่ผู้เดียวผู้อื่นบ่กวาดก็ไปตำหนิเขา ว่าเขาไม่กวาด ไม่ทำเหมือนเราไม่ขยันเหมือนเราไม่ชอบไม่รักความสะอาดเหมือนเราไม่มีระเบียบเหมือนเรา มีไหม ถ้าตัวเองดีแล้วมันสิตำหนิผู้อื่นเป็นบ่แม่น นั่นคือคิดว่าตัวเองดีคิดว่าตัวเองเด่น แต่ว่าอะไรนั่นก็เลยยกอัตตาตัวตนที่ตัวเองเข้าไปยึดมาตำหนิบุคคลผู้อื่น นั่นแหละบัดนี้ผู้ถูกตำหนิบัดนี้ ถ้าฟังข้อความนี้เข้าใจว่า ความคิดคำพูดและการกระทำของคนอื่นที่เขาแสดงออกมาจะทำอะไรเราไม่ได้เลย ถ้าเราควบคุมความคิดของเราได้พอนี่ จากว่าล่ะมันบ่แม่นเรื่องข้อขาดบาดตาย อย่านำเขามาคิดว่าแต่จงควบคุมความคิดของตนเอง ไม่ให้คิดออกไปภายนอก บ่ต้องไปจัดการผู้อื่นดอก ความหมายจัดการใจเจ้าของเองจัดการส่วนมากมันบ่ทันอารมณ์ทั้งนั้นแหละ คนเฮาส่วนมากอารมณ์เกิดก่อนแต่ว่าบ่รู้ว่าก่อนที่จะเกิดอารมณ์คือความคิดที่เป็นสำเร็จรูป เป็นสัญญาอันเป็นสำเร็จรูปเลยนี่ มันคิดปึ๊บ แล้วก็อารมณ์วึดขึ้นมาไม่พอใจนี่ ตำหนิทันที ตำหนิเลย นี่แหละคือมันบ่ทันความคิดเจ้าของเด่นที่จริงมัน เร็วขนาดนั้นแบบเหมือนสำเร็จรูปจริงๆมันคิดก่อนทั้งนั้นแหละแต่ว่ามันเสี้ยวขณะเดียวก่อเกิดเป็นอารมณ์ในความพอใจและไม่พอใจเกิดขึ้นทันทีทันทีเลย เราจะปากไว้ ถึงว่าพวกเฮามา อยู่ร่วมกันปฏิบัติร่วมกันก็คือให้สังเกตความคิดของไผของมันความคิดของเฮา <coughs> คิดว่าตัวเองปฏิบัติดีแล้ว ถ้าคนดีมันบ่ไปตีไผเด้มันบ่ไปตำหนิผู้ใดดอกมันเป็นเบิ่งแต่ของเอง นั่นแหละ มันมีเยอะแยะโพดดอก สมัยพุทธกาลเป็นหยังพระพุทธเจ้าจังตั้งคำว่าเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศเป็นผู้มีความชำนาญ เป็นผู้มีความสามารถ ในแต่ละอันละอย่าง เข้าใจบ่นี่ เป็นผู้มีความเคยชินเลิศสามารถในการกระทำแต่ละอันแต่ละอย่าง ไม่เหมือนกัน ว่าอาจสามารถที่ รู้ทุกอย่างได้เสมอกันหรือ มีความสามารถกระทำได้ทุกอย่างเหมือนกัน คนจึงตั้งความเลิศ ความสามารถของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่คนจึงตั้งเพื่อหยังเพื่อบ่ให้ไปตำหนิกันต่างคนต่างมีหน้าที่ถ้าสิเว้าแบบโลกว่าต่างคนต่างมีหน้าที่แท้ที่ยังคำว่าหน้าที่นั่นคือความชินนั่นคือความชำนาญในการกระทำประโยชน์หรือการงานนั้นๆ พระโมคคัลลาเลอทั้งฤทธิ์ทั้งเดช คนก็ไปเบิ่งสวรรค์ไปเบิ่งนรกไปรู้ไปเห็นสวรรค์นรกแล้วนำสิ่งที่รู้ที่เห็นออกมา ขยายความเผยแพร่และกระจายความรู้ พระสารีบุตรเป็นผู้เลิศทางแก้ปัญหาเลื่อนว่ามีปัญญา เป็นผู้เลิศทางปัญญา แม้นพระโมคคัลลาสินำปัญหามา นำปัญหาหรือนำสิ่งที่เห็น มาเว้ามาพูดกระจายความรู้ให้แก่หมู่ภิกษุสงฆ์ภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย อาจจะนำปัญหาที่เก็บมาไปถามพระสารีบุตรพระสารีบุตรแก้ให้โดยปัญญา นั่นให้เห็นตามความเป็นจริงเด้อแบบนั้นแบบนี้นี่มันก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันตัว แบบนี้แม้พระพุทธเจ้าเฮาก็ยังว่าเวลาพระโมคคัลลา เพิ่นไปเห็นสวรรค์เห็นนรกเห็นเปรต เพิ่นบอกว่าสาธุดีแล้วดีแล้วโมคคัลลา แต่ก่อนเมื่อครั้งเราตถาคตตรัสรู้ใหม่ตถาคตก็เห็นเหมือนกันแต่ตถาคตไม่พูดเพราะอาศัยความเมตตาและกรุณาเพราะคนที่ไม่เชื่อและยังไม่มีประจักษ์พยานจะเป็นบาป ดีละ โมคคัลลาเป็นพยานให้เราแล้วนั่นเปรตตนนั้น ในอยู่ที่เมืองสาวัตถีนั่นเขามีอาชีพฆ่าหมู อายุ55 ปีเขาตายแล้วก็ ไปเกิดกลายเป็นเปรตชิ้นเนื้อ นั่นจังสั้นเพื่อพุทธเจ้าเว้าต้นได้บัดนี้ พระโมคคัลลาเพิ่นก็เว้าแค่ว่าสิ่งที่เพิ่นเห็นแต่พระพุทธเจ้าเว้าต้นเหตุ โอ้นะ นั่นเป็น คน ฆ่าหมูฆ่าเนื้อ ฆ่าเนื้อขายจนอายุ55 ปีเขาจึงตาย ตายแล้วด้วยจิตโลภไม่มีเมืองพอนั่นเขาจึงไปเป็นเปรต มีเฉพาะกินเนื้อมีหอกดาบแล้วแหลมพุ่งผ่านล่าง เป็นเวลามาเท่านั้นเท่านี้คนเว้าไปนี่แหละ ว่ามันเลิศคนละแบบคนละอย่างกันหรือว่าชำนาญ ในหน้าที่ในการงานนั้นๆซึ่ง ให้มันเป็นเองอย่าคิดว่าตัวเองเลิศอย่าคิดว่าตัวเองรู้ รู้ให้เขาให้รู้โดยธรรมชาติ รู้ ที่มีการพูดหรือตำหนิ ภาษาโลกว่าตำหนิ โดย บ่มีอีหยังของค่าในใจนี่มันคนละอย่างกันเด้ พูดโดยไร้เจตนา ตำหนิโดยไร้เจตนามันคนละอย่างกันเด้กับเจตนาตำหนิโดยอุปนิสัย ความที่ตัวเองเข้าใจว่าตัวเองรู้ ต่างกันเด้อ นั่นแหละมันจังเลิศคนละอย่าง พระราหุลก็เลิศเป็นผู้ศึกษามาก เป็นผู้ใฝ่เรียนเป็นผู้ใฝ่รู้มีความเพียรพยายามอยู่เฉพาะตนเองนั่น นั่นแหละบางคนก็ว่าเลิศตรัสรู้เร็ว เลิศในการทรงฌานเจริญฌานทั้งที่มันก็ต่างกัน ฉะนั้นจึงบอกว่าแต่ละคน ละ ความเห็นแก่ตัวออก ละอารมณ์ออกแต่ว่าก่อนที่จะละอารมณ์ ถ้าจำคำนี้ได้ว่า ความคิดของเขาที่แสดงออกมาทาง การกระทำคำพูดจะทำอะไรเราไม่ได้เลยหากเราควบคุมความคิดของตัวเราได้ นี่ คิดปึ๊บเข้ามาโลดอดไว้ซะก่อนนั่นแหละเพิ่นเป็นหยังในโอวาทปาติโมกข์จึงว่าขันติปรมังตโปติติขานี่ นั่นแหละอดทนบ่ล่ะ ขันติเป็นตบะอย่างยิ่งเป็นเครื่องข่มอารมณ์ได้ดีอย่างยิ่ง อดไว้ก่อนแล้วค่อยไปใคร่ครวญและพิจารณาทีหลังซะก่อนอดไว้ก่อนในขณะที่เผชิญหน้ากันจะพึ่งเว้า แล้วไปใคร่ครวญหาสาเหตุสิ่งที่ตัวเองไม่พอใจเขา หรือพอใจเขา ฟังดีๆเลยทำเป็นสองอย่างเป็นของกูอยู่แล้ว ที่เราพอใจเขา กับที่เราไม่พอใจเขาเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์เราเด้ และมันว่าแม่นเรื่องของเฮาเด้น่ะ แต่เป็นว่าให้ทุกคน เบิ่งอารมณ์ตัวเอง ละ คนออกจากโลกได้ก็คือละจิตนั่นแหละทุกอย่างรวมอยู่ในจิต ในความรู้สึกในความนึกในความคิดของตัวเองน่ะมันก็ไปร่วมหม่องใดดอก ถ้าเฮา รู้หรือเห็นหรือทัน ความคิดของเราเองได้ความรู้สึกก็เกิดขึ้นไม่ได้เห็นไหม จึงบอกว่าแต่ละคนเบิ่งเจ้าของ พอเฮาเกิดมา มีความมี ร่วมเดินทางเดียวกันคือเดินทางไปตาย เหมือนกันบ่มีพลาด ว่าทำนายถูกเบิดล่ะอยู่ในนี่ตายเบิด หรือทั่วโลก สัตว์ทั้งหลายเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้น เนี่ยตัวนี้ถูกแน่นอน บ่มีพลาด บ่ว่าคนบ่ว่าหมา เหมือนกันตายเหมือนกัน แต่นั่นฟังดีๆเลย หัวไม่ใช่ของสูงเท้าไม่ใช่ของต่ำ จิตใจและการกระทำต่างหากที่สูงที่ต่ำที่คัดเลือกคนว่าเป็นสัตว์หรือเป็นมนุษย์หรือเป็นเปรตหรือเป็นเดรัจฉาน หัวไม่ใช่ของสูงเท้าไม่ใช่ของต่ำ การกระทำและคำพูดนั่นแหละที่ออกมาจากใจ นั่นแหละที่สูงหรือต่ำก็ดีคนแยกออกโดยสมมุติ แต่จังสั้น แต่ว่าพวกเฮา พิจารณาตัวเองซะ บ่ต้องไปพิจารณาผู้อื่นดอก และหน้าที่ต่างๆหรือความชำนาญต่างๆหลวงพ่อเป็นหยังคือบ่ตำหนิพระ บ่ตำหนิเณร เณรนะโมนี่เวลาเล่นมันก็เล่นของมัน เนี่ยมันมาหาหลวงพ่อมันก็นอนเกือกกิ้งไป สูตรยังไงมันกินมันก็กินน้ำโลด เนี่ยมันนอนไปสะเปียกกิ้งไปพุ่นเลยทีแต่ว่าเวลาทำงานมันทำงานเข้าใจว่าล่ะ หลวงพ่อสั่งสวดบทนี้ให้ได้ มื้อนี้ให้ได้มื้อนี้ให้ได้มันก็ทำได้ มันสิเล่นแต่มันเล่นไปแต่ว่าหน้าที่ต้องรู้จัก นั่นแหละจังซั่น ถึงมันสิอีแอะแอะ ก็เป็นอุปนิสัยของเขาเข้าใจว่าล่ะจะไปตำหนิโอ้ย ไม่เหมาะสมกับสมณะสารูป จะเพิ่งไปว่า คนเฮามันเลิศคนละแบบมันถนัดคนละอย่างเล่นนั่นก็บ่ได้เสียหายอีหยังกะจังมันจักว่าล่ะ คือเนนโมยังบ่ตำหนิ มันสิเป๊กๆจากๆไปกับเรื่องของมัน มันสิค่อยๆเรียนรู้ไปดอกมันสิค่อยๆสำรวมไปเองดอก แต่ทั้งว่า บ่แม่นอรหันต์มาบวชเข้าใจว่าล่ะแม้กระทั่งอรหันต์ ยังทำบ่ตรงต้องตามอารมณ์ของปุถุชนชาวโลกเด้เนาะ ถึงว่าเพิ่นบ่มีหยังแล้วนี่แปลว่าการกระทำแต่คนชาวโลกก็ถือเป็นอารมณ์นั่นบ่ แต่ถูกใจก็ว่าดีแต่ไม่ถูกใจก็ว่าไม่ดีนี่ แหละ ว่าให้เบิ่งตัวอย่าง องค์ใดมาเป็นแบบใดเฮาก็อย่าว่ากัน ให้ศึกษาพระวินัยนี่แหละเครื่องอยู่พระวินัยเป็นเครื่องรักษานักบวช ท่านนักบวชจะต้องรักษาพระวินัยพระวินัยก็เชื่อมเข้าไปสู่ อุปนิสัยของเจ้าของเองหรือใจของเจ้าของเองความรู้สึกของเจ้าของเองเด้ ที่เพิ่นเอาออกมาเว้า อันนั้นก็ห้ามอันนี้ก็ห้าม อันนั้นก็ห้ามอันนี้ก็ห้ามเบิ่งดีๆเบิ่งใจเจ้าของ มันเคยชินแม่นบ่ โลกมันบ่ห้ามเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ทันรู้จักวิธีปฏิบัติเพื่อออกจากโลกอันนั้นก็ห้ามอันนี้ก็ห้าม มันขัดต่ออารมณ์ความรู้สึกเจ้าของเป็นสูตรสำเร็จมาแล้ว อันนั้นก็บายบ่ได้อันนี้ก็เว้าบ่ได้ จะเฮ็ดจังได๋ซั่นว่าเด้นี่เบิ่งอารมณ์ความรู้สึกเจ้าของนี่ พระวินัย กับศีลกับสมาธิอยู่นำกันเบิดทั้งปัญญาอยู่ในหันพร้อมจักบ่ศีลสมาธิปัญญารวมอยู่ในกันปัญญาสมาธิศีลรวมอยู่ในตัวเดียวนั่นแหละศึกษาเบิ่งดีๆ อันนั้นก็ห้ามอันนี้ก็ห้ามอันนั้นก็เฮ็ดบ่ได้อันนี้ก็เฮ็ดบ่ได้ อุ้ยยากยากยากนั่นแหละมันฝืนอารมณ์นั่นแหละความเคยชินนั่นแหละสัญญาเดี๋ยว ว่ามันเร็วความคิดของเฮาเองมันเร็ว ว่าเฝ้าสังเกตตัวเองเธอแต่ละองค์แต่ละนั่นคนก็มีหน้าที่ของคนต่างหาก อย่างเช่น คือเฮายกว่าครูบาปวก องค์ดำเจ๋ง สูพากัน สอน การนาคกับหมู่พระเด้อ เนี่ยก็ให้เขาเฮ็ดไป ไผสิลงมาหรือบ่ลงมาก็สร้างในการทำวัด เขากับบาทเขาลงเขาก็ลงอยู่ บาทเขามีอย่างหนึ่งเขาก็มีอย่างหนึ่งในใจเขาอยู่ แต่ว่าบ่ได้เป็นปีทำลายผู้ใดให้เสียชีวิตทรัพย์สินดอก หรือองค์ใดก็สร้างที่เพิ่นขึ้นไป มันบ่ได้ผิดพระวินัยเด้นะ นี่ก็บอกกันไว้เนี่ย ผมทำความเพียรต่อเด้อผมบ่ลงมาฉันเด้อผมอันนี้เด้อผมสวดนั่นอยู่นี่ดูก็ว่าไป แต่ว่าทั้งเบิดนี่เฮาบ่หาตะ ไปว่ากันดอก เฮาบ่หาแต่ไปว่ากัน เวลาเขาทำหน้าที่เขา เขาก็ทำ หรือก็พ่อวัดจั่งซี้ ต่างๆ ในการกวาดลานวัดจั่งซี้ ทำมั่งบ่ทำมั่ง โอ้ มันหลายแล้วแหละ คือว่าหลวงพ่อว่ามันหลายแล้วแหละ บ่ต้องกวาดดอกสู หยิบเอาผู้ละใบโลด ก็ยังว่าอยู่ มันก็แปลนคือเก่าหั่นแหละนะ มันก็จั่งว่าฟังเบิ่งดีๆ ฟังดีๆ ถ้าตัวเองดีแล้ว ไม่จึงควรไปตำหนิผู้อื่น จากวันนี้ แสดงว่าคิดว่าตัวเองดีได้ไง คิดว่า รู้โดยไม่ใช่คิด รู้โดยไม่คิดกับคิดว่ารู้นี่มันคนละอย่างกันเด้อ คิดว่ากูรู้แล้ว แต่ว่าไปตำหนิผู้อื่น นั้นผิด อันนั้น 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 ธรรมดา รู้โดยไม่ต้องคิดนี่ที่มันต่างหลาย เขาบ่ตำหนิไผเด้ เขาเบิ่ง แต่ว่าสมควรที่จะสงเคราะห์หรืออนุเคราะห์ เนี่ย ต่างหากเด้อ จั่งว่าเฮาบ่อยากให้ว่าให้กัน ต้มนั่นต้มนี่ มันสู้มาคักแล้วเรื่องโลกโลกกันนะ ถิ่มสมบัติมาทุกอย่างแล้วมันสิกลับคืนไปกินน้ำลายเจ้าของอีกคือเก่าอะเนาะ อย่าลืม แต่สิเว้าต้น สิ่งที่คนทั้งหลายหาอยู่นี่ ลาภยศสรรเสริญความร่ำรวยยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจ พระพุทธเจ้าคายทิ้งหลุดหมดแล้ว ดุจดังก้อนเกละ ขี้มูกและน้ำลาย ขี้กระเทอะ พวกเฮาก็นั่งสิไปนำเก็บเอาจั่งซั่นอยู่บ่ นั่นแหละ อารมณ์ก็บ่ต่างกันเด้ กับขี้มูกน้ำลาย ขี้กระเทอะ บ่ละอารมณ์ นั่นแหละ คือของเสีย ของเก่า ของเน่า ของทำลายตน บอกว่าจำไว้ดีๆ ความคิดของแต่ละคน ความรู้สึกของแต่ละคน จะแสดงออกมาทางกาย คือการกระทำและคำพูด แต่การกระทำคำพูดของบุคคลผู้อื่น จะทำอะไรเราไม่ได้เลย หากเราควบคุมความคิดของตัวเราได้ นี่ ฟังเบิ่งดีๆ หม่องนี้ และแต่ละคนก็มีหน้าที่ของไผของมัน หลวงตายา เอ้า ผมขอเฮ็ดอันนี้แน่ เป็นเครื่องอยู่ของผม เฮ็ดวงกบหน้าต่าง ก็เฮ็ด เฮ็ดไปนั่นแหละ เขาก็เฮ็ดของเขาไป ล้วนแล้วแต่เป็นการสร้างประโยชน์ทั้งนั้น นั่นแหละประโยชน์ เขาเน้นประโยชน์ ประโยชน์ผู้อื่นไม่ใช่ประโยชน์ตน เน้น สั้นแล้ว ผมว่าให้หาเครื่องอยู่ บ่ เฮาบ่ได้อยู่แต่อันเดียว หลวงพ่อก็ยังฟังธรรมะ ฟังคือกันนี่แหละ บ่ฟัง ฟัง หลวงพ่อสมภพ หลวงตาสินทรัพย์ หลวงปู่น้อย หลวงพ่อ หลายๆองค์นั่นแหละหลวงพ่อเยื่อนมันฟังไปเบิดหลวงพ่อปราโมทย์หลวงพ่อสุชาติ หลายๆองค์แหละก็ยังฟัง บทสวดมนต์หลวงพ่อก็ยังเอาขึ้นมาฟัง บทธรรมจักรสำนักนั่นสวดสำนักนี้สวดก็ยังฟัง กันจังสั้นแหละ แล้วมันไม่ได้ออกไปทางนอกดอกไม่ออกไปขาไปดอกนาความคิดอย่างว่า นั่นแหละต้องยกตัวอย่างให้ฟังแต่ละคนก็มีความถนัด คำว่าเลิศนี่คือความถนัดเรียกว่าถนัดในความรู้นั้นๆหรือถนัดในการกระทำนั้นๆของใครของมัน ที่จริงเขาไม่ได้อยากถนัดเด้แต่เอาถึงเวลามันก็เป็นไปเองโดยธรรมชาติจักว่าเรา เป็นไปเองโดยธรรมโดยธรรมชาติโดยที่มันเป็นจริงของมันเองนั่นแหละไม่ใช่เสแสร้งไม่ใช่ฝืนแต่ฝืนมันฝืนไปได้นานดอกคนนั่นน่ะ เนาะเหมือนคนแกล้งทำดีนั่นแหละ มันไม่ได้แกล้งเพราะเดือนดอกเพราะว่ามันบ่แม่นสันดานดีจริงๆ แต่คนดีแล้วมันบ่ได้แกล้งเดี๋ยวมันเป็นปกติของเขา และคิดว่ารู้ก็เด้อพอคิดว่ารู้นี่ มันไปจำผู้อื่นมา หลายๆคนที่หลวงพ่อประสบพบมาเว้าแต่เรื่องอรหันต์ เนาะ เว้าแต่เรื่องพิสดารเว้าแต่เรื่องนิมิตนั่นนี่เห็นนั่นเห็นนี่โอ้ โอ้ยแต่อนาคามีมันกัดมันหนีมาบวชแล้วล่ะนี่หลวงพ่อสรุปให้มองนี่โลด เป็นสั้นมันบ่อยู่ได้ดอกหลวงพ่อเว้าจังซี่ดอก แต่ว่าก็รู้แต่ว่าถนอม น้ำใจ อย่างนั้นเขาก็ใฝ่เข้ามาในธรรม ใฝ่เข้ามาในธรรมชื่อไฟเด้อ แต่ละคนอย่าไปว่าเขาอวดดีอวดเก่งอวดหยังก็ช่างเขา แต่อย่างนั้นเขาก็น้อมเข้ามาสู่ธรรม หรือที่ว่ามรรค เป็นหนทางแห่งธรรมเป็นเรื่องการปฏิบัติธรรมได้นั่นนะ เขาไม่ทำร้ายใครหรอก แต่เขาอาจจะหลงหรืออาจจะ ไปตำหนิแดเขาก็มีสำนึกในจิตในใจของเขาเขาไม่ทำร้ายใครหรอก แหละคือเขามาเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้หลวงพ่อฟังต้องละนันทิอย่างนั้นต้องละนันทิอย่างนี้อ๋อ เวลาหลวงพ่อสิใส่ขึ้นก็ว่า ตราบใดที่ยังคิดอยู่มันไม่ใช่การละนันทิแน่ ผู้ใดก็ได้ผู้เกลียดก็เกลียดโกรธก็โกรธแต่ว่าในความพูดนั้นมีแต่ความว่างเปล่า ไม่มีเจตนาทำลายใคร แต่ส่วนมากมันจะสำนึกขึ้นหาตัวเองกึกทันทีเลย นี่ เยอะแยะ ละอย่างนั้นละอย่างนี้ผิดอย่างนี้ผิดจับเงินและทองเอาเยอะแยะที่เขาว่ามา นั่นแหละ จึงบอกว่าถ้าตัวบางทีหลวงพ่อก็ว่าถ้าตัวเองดีเดี๋ยวคือตำหนิผู้อื่นนะ บางทีหลวงพ่อก็เว้าตรงๆโลด ถ้ายังนอนเฝ้าหูเหี่ยวอยู่จะมาเว้าเรื่องนิพพานก็มี นั่นแหล้ว ก็จั่งซี้ก็มีเด้ และจั่งว่า หลายๆ อย่างที่พวกเฮาควรนำเข้ามาน้อมเข้ามาใส่ตนเอง เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตัง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเอาให้ไผเบิ่งไผเห็นบ่ได้ดอก น้อมเข้ามาสู่ตัวของเอง มาสอนตัวของเอง มาละอารมณ์ตนเองเด้ ทั้งเบิดรวมในธรรมนี่แค่ละอารมณ์เท่านั้นแหละ อาสวักขยญาณคือหยัง รู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกแห่งตนได้ ก่อนที่จะรู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกเกิดขึ้นมาได้ ดับจิต หยุดคิด เท่านั้นแหละ วิธีมันสอนกันอยู่ตลอดนั่นแหละ มีจุดหมายเดียวกัน แม้จะสอนต่างกัน แม้จะคนละวิธี แต่มีจุดหมายเดียวกัน ละอาสวะโตเดียวกัน พระพุทธเจ้าก็ละอาสวะ พระปัจเจกก็ละอาสวะ อรหันตเจ้าทั้งหลายก็ละอาสวะตัวเดียวนี่แหละ อันวิธีการก็แล้วแต่กุศโลบายของแต่ละพระองค์พระองค์ หรือแต่ละอาจารย์ หรือแต่ละองค์ที่เพิ่นถนัด เพิ่นก็นำสิ่งที่เพิ่นถนัด มันละเลิศ คำว่าเลิศคือถนัด สั้นจึงว่าบ่ควรตำหนิกัน ความนั้นความนี้ ต่างฝ่ายต่างมุ่งเข้ามาสู่ความดีเหมือนกัน อันนี้ด่าพระโดยเฉพาะ จักว่านี่ บอกว่าเป็นตาสแตกเนาะ มันหาสแตกตั้งแต่แนวบ่ดี อารมณ์ จักว่า อารมณ์บ่ดี มานะทิฏฐิ อัตตาตัวตน คายมันออกซะ มันบ่มีหยังดอก จะให้ธรรมชาติมันบีบ ให้มันตายก่อนตายไหม จักบ่ล่ะ บ่แม่นให้มันความตายบังคับให้ตาย ไปเกิดไปตายใหม่อีกไหม โอ้ย ภาษาอยู่ในหูดังสูงเฮ็ดยากสูเนาะ เอาละ พอ